สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสีก้าวย่างเข้ามาสู่ EP ที่ 98 กันแล้วนะคะ เรายังคงมีลูกไม้มาแบ่งปันให้ในราคาพิเศษ ราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท ลูกไม้คือไม้ที่เพาะมาจากเมล็ด เป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อ คลิปนี้แม่ค้าขอทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าในวันจันทร์ที่ 10 เมษายนเนาะเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ปนหยุดทำการ และในช่วงระหว่างเทศกาลสงกรานต์หรือว่าในส่วนของสงกรานต์ festival ก็จะเป็นวันหยุดยาวเนาะของหลายๆท่านแล้วก็ของขนส่งหลายๆขนส่งนะคะ เราจะทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 17 เมษายน เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นไม้ติดค้างอยู่ที่ขนส่งนานเกินไป ลูกค้าสนใจหรือว่าทักทายสอบถามสั่งจองกันเข้ามาได้เนาะหลายๆท่านก็อาจจะเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าไปพบปะสังสรรค์นะคะ กับเพื่อนกับญาติพี่น้องเนาะในต่างจังหวัดในต่างพื้นที่จับจองกันไว้ก่อนได้หลังสงกรานต์เดี๋ยวเราทำการจัดส่งให้อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของการตอบรับลูกไม้ของทางอัญญาบอนสีก็ต้องกราบขอบพระคุณอุปการะคุณนะคะ ในหลายๆท่านนะคะ ที่เอ็นดูให้การสนับสนุน ตอนนี้ก็ลูกไม้ชุดที่พร้อมจำหน่ายก็มีเหลือไม่มาก ส่วนนี้ที่แม่ค้าพามาดูเป็นชุดถัดไปก็อาจจะต้องให้เด็กๆโตมากกว่านี้สักหน่อยยังอยู่ไซส์ขนาดนี้อยู่เลย น่าจะประมาณอีกเดือนนึงนะคะถึงจะพร้อมจำหน่ายของตู้นี้ให้กับคุณลูกค้า ก่อนการไปดูหน้าไม้แม่ค้าขอแจ้งเงื่อนไขการจัดส่งนะคะ เช่นเคยในทุกๆ EP กรณีโอนเหมากี่กระถางก็ 50 บาท ในส่วนกรณีนะคะ คุณลูกค้าที่ไม่สะดวกโอน แม่ค้ามีเก็บเงินปลายทางนะคะเหมาที่ 70 บาท พื้นที่ห่างไกลแล้วก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม บริเวณนี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งที่เราได้ทำการแบ่งออกไปจำหน่ายในหลายๆ EP ก็จะเหลือแต่ละตู้ก็ปริมาณไม่มาก สนใจหมายเลขไหนกระถางไหนโทรมาแจ้งที่คุณพ่อค้าไว้ก่อนได้เลย ให้สะดวกส่งในช่วงเวลาไหนสามารถทักทายพูดคุยหรือว่าแจ้งกันได้ เดี๋ยวเราไปดูหน้าไม้ที่ทางคุณพ่อค้าเลือกมาให้กันเลยจ้า มาดูกันที่กระถางแรกนะคะ ทั้งหมดเป็นลูกไม้ที่เพาะมาจากเมล็ด เป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อเราจำหน่ายในราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท กระถางที่ 1 จ้า กระถางนี้หมายเลข 2 ค่ะ หมายเลข3จ้า มีบอนใบหอกนะคะ ฝากไปให้คุณผู้ชม เลี้ยงอีก1ต้นเนาะสำหรับ กระถางที่3กระถางนี้หมายเลข4จ้ะ ลูกไม้หมายเลข5จ้ะ กระถางที่6จ้ะ ลูกไม้กระถางที่7ค่ะ กระถางที่8ค่ะ กระถางนี้หมายเลข9จ้า กระถางที่10ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่11จ้า กระถางที่12ค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่13จ้ะ กระถางที่14ค่ะ หมายเลขที่15จ้ะ กระถางที่16จ้ะ กระถางที่17ค่ะ กระถางที่18ค่ะ กระถางที่19จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่20จ้ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่21จ้ะ หมายเลขที่22ค่ะ ลักษณะเฉดสีทรงใบทรงพุ่มนะคะ ความด่างความเปิดพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ แม่ค้าอาจจะไม่ได้แจ้งรายละเอียดในทุกๆกระถาง ทั้งหมดเป็นลูกไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดอยู่ในกระถาง4นิ้ว เราจัดส่งแบบครอบแก้วแพ็คลงกล่องกระดาษจะส่งผ่านพี่ปนไทย 35 บาทจ้า กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่23จ้ะคุณลูกค้าแต่ละท่านก็จะชอบเฉดสีทรงใบทรงพุ่มที่แตกต่างกันไป ชอบหมายเลขไหนกระถางไหน รบกวนจดหมายเลขแล้วก็แจ้ง EP ที่ 98 ให้กับคุณพ่อค้าด้วยนะคะ จะได้เข้าใจตรงกันระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย หมายเลขที่24ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่25จ้า ไม้กระถางที่26จ้ะ โทนสีเขียวๆนะคะบางครั้งการกัดสีของน้องๆก็อาจจะมาช้ากว่าไม้กัดสีที่เริ่มมีสีมาตั้งแต่เล็กๆนะคะแต่บางครั้งกัดสีมาแล้วเขาก็จะสวยมีเอกลักษณ์นะคะแล้วก็อาจจะมีลักษณะพิเศษแตกต่างกันไปกระถางที่26จ้ากระถางนี้หมายเลขที่27ค่ะ กระถางที่28จ้ะ กระถางที่29จ้า หมายเลขที่30ค่ะ กระถางที่31จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่32จ้ะ หมายเลขที่33ค่ะ ลูกไม้กระถางที่34จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่35จ้า กระถางนี้หมายเลขที่36จ้ะ ก็จะมีแอบติดนะคะใบ กาบไปให้ด้วยสำหรับหมายเลขที่36จ้า ลูกไม้กระถางที่37จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่38ค่ะ กระถางที่39จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่40จ้านะคะเป็นบอนกาบเนาะแข้งติดด่างเปอะๆแบบนี้ มีลักษณะกัดด่างมาแล้วนะคะ EP นี้มีแทรกให้ที่1กระถาง หมายเลขที่40จ้าหมายเลขที่41ค่ะ เป็นทรงใบพัดนะคะสีหวานๆแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีลูกเล็กๆอยู่อีก หลายต้นเนาะทั้งหมดเป็นไม้เมล็ดนะคะที่เราเพาะมาจากเมล็ดบางครั้งความเป็นกระจุกหรือว่าการงอกมา ก็อาจจะแตกต่างนะคะมีหลายๆเมล็ดติดๆกันไปเกิดมาแบบไหนงอกมายังไงแม่ค้าก็ไม่ได้แยกเด็กๆออกจากกันจัดส่งให้กับลูกค้าทั้งแบบนั้นเลยหมายเลขที่41จ้า กระถางนี้หมายเลขที่42จ้ะ กระถางที่43จ้ะ กระถางที่44จ้า กระถางที่45จ้ะ อีกต้นหนึ่งเขาก็จะเป็นลักษณะใบพัดนะคะเป็นทรงพิเศษสีหวานๆสีพาสเทลแบบนี้เลย กระถางที่46จ้ะ ก็จะแอบมีบอนกาบนะคะไปให้อีกหนึ่งต้นเช่นกัน กระถางนี้หมายเลขที่47ค่ะ กระถางที่48จ้ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่49จ้ะลักษณะเฉดสีทรงใบทรงพุ่มนะคะ ชอบแบบไหนหมายเลขไหนเนาะพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอรีบจดหมายเลขแล้วก็รบกวนแจ้ง EP ที่98ให้กับพ่อค้าได้ทราบด้วยนะคะพ่อค้าจะได้หยิบต้นไม้ตรงกับความต้องการของคุณลูกค้ากระถางนี้หมายเลขที่50จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่51จ้า กระถางที่52จ้ะ หมายเลขที่53จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่54ค่ะ หมายเลขที่55จ้า กระถางนี้หมายเลขที่56ค่ะกรณีการจัดส่งนะคะใบล่างก็อาจจะมีเหี่ยวเฉาช้ำน้ำเนาะคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะสามารถดึงทิ้งไปได้เลยเป็นธรรมชาติของต้นไม้นะคะที่เดี๋ยวเขาทิ้งใบเก่าเนาะเดี๋ยวเขาก็จะผลิใบใหม่กระถางนี้หมายเลขที่57ค่ะ ก็จะมีนะคะแอบ ใบพัดติดด่างๆ แบบนี้คุณลูกค้าใหม่ที่บังเอิญแวะเวียนเข้ามาดูคลิปหรือว่าบังเอิญมาเจอคลิปอัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นสวนบอนสีเล็กๆที่อยู่โซนภาคอีสานทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้เป็นลูกไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดเราทำการเพาะขยายพันธุ์นะคะแล้วก็นำออกมาจำหน่ายเองกระถางนี้ในราคา35 บาทกระถางที่57ค่ะหมายเลขที่58จ้ะ นะคะ ความเปรอะเนาะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลย35 บาทหมายเลขที่58ค่ะ ลูกไม้กระถางที่59จ้ะ ลูกไม้กระถางที่60จ้า กระถางนี้หมายเลขที่61จ้า กระถางนี้หมายเลขที่62ค่ะ กระถางที่63จ้ะ ก็ยังมีบอนกาบไปให้นะคะสำหรับกระถางนี้หมายเลขที่63จ้า หมายเลขที่64ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่65จ้ะ หมายเลขที่66ค่ะ กระถางที่67จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่68ค่ะ กระถางนี้แน่นกันมากๆเลยนะคะ ให้ไปเพียงกระถางละ35 บาท 3 กระถาง100 เป็นลูกไม้ที่เพาะมาจากเมล็ด เป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อกระถางที่68จ้า ลูกไม้35 บาท กระถางที่69จ้ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจหมายเลขไหนกระถางไหนนะคะ ก็รีบจดหมายเลขเนาะแจ้งมาที่คุณพ่อค้าได้ที่เบอร์ 0876115169 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เป็นทั้งเบอร์ไลน์นะคะ สามารถทักทายแชทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ในส่วนกรณีคุณลูกค้านะคะ อาจจะสะดวกผ่านทางช่องทาง Facebook ก็ยังมีในส่วนของอัญญาการ์เด้นแฟนเพจก็จะเป็นอัญญาบอนสีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ฝากเข้าไปกดติดตามหรือว่าเข้าไปดูสถานะนะคะทำความรู้จักกันเพิ่มมากขึ้นเนาะอีกหนึ่งช่องทางนะคะ กระถางที่69จ้า หมายเลขที่70ค่ะ หมายเลขที่71ค่ะ ในส่วนของ EP นี้ก็เช่นเคยขออนุญาตปิดท้ายคลิปกันที่กระถางนี้ กระถางที่72นะคะ EP นี้แม่ค้าขอทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าในวันจันทร์ที่10 เมษายน 2566 เนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะปนหยุดทำการหลายๆพื้นที่ ก็หยุดทำการเช่นกันนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงเนาะไม่ให้ต้นไม้ของคุณลูกค้าติดค้างที่ขนส่ง ขอทำการจัดส่งในวันจันทร์ที่ 10 EP นี้ก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้าหลายๆท่านที่เอ็นดูแล้วก็ให้การสนับสนุนกับอัญญาบอนสี ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีจ้า